เปิดปุ๊บต้องรอแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมันจะติดขึ้นมาโอเค รอร้อยหกสิบสามวินาทีนะครับ ก็ประมาณสองนาทีกว่าๆนะครับ ระหว่างนี้ก็รอนะครับ แต่ว่าที่ site site ที่นี่มีเฉพาะไฟแช็กนะฮะ ไม่มี ซี โอ ครับ ลืมเอาการ์ด calibrate มา ก็ก็ทดสอบได้เฉพาะ เอช ซี แล้วก็ดูค่าติดลบไม่ติดลบ ละกันนะครับ การจุดเนี่ย จุดก็คือ จุดแต่ว่าพ่นก็คือกดตรงสีดำๆตรงเนี้ยพอพ่นมันจะดังฟู่ๆนะครับ ก็ บางคนไปจุดนะครับ จุดมาเครื่องอาจจะเสียได้นะครับ ให้พ่นคือกดตรงดำๆเนี่ยลงมาอย่างเดียวมันจะดังฟู่ๆนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เร่ง ให้เป็นบวกเยอะที่สุดเท่านั้นเองนะครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันนะครับ อาการอาการก็คือเปิดแล้วหน้าจอไม่ติดนะครับ เปิดหน้าจอไม่ติดโดนฟ้าลงมานะครับ หรือไฟกระชาก นะครับ ก็ โอเค เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ ครับ โอเค หลังจากที่ วอร์มเสร็จแล้วนะครับ ก็อันนี้จะเป็นบอร์ดนะครับ จะเป็นบอร์ด ผมของผมน่าจะมีเป็นสิบเลยเหมือนกันนะครับ ใครจะมาขอซื้อต่อก็แจ้งเข้ามาได้นะครับ เราก็สั่งให้เครื่องทำงานนะครับ อันนี้ค่าลอยอยู่นะครับ เสียงปั๊มดังมากเลยนะครับ ปั๊มดังนะครับ แล้วก็ ผมเอามือมาแตะนะครับ ที่จุ๊บ สังเกตว่าเสียง สังเกตว่าจะเสียงเบาลงนะครับ แสดงว่ามันดูดดี นะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะเอาไฟแช็กพ่นละนะครับ เอาไฟแช็กพ่นเข้าไป พ่นข้างหลังนะครับ อ่าโอเคค่าขึ้นละ นะครับ ถ้า นะครับ มันต้องไล่ไล่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับ ผมเอาไฟแช็กออกแล้วนะครับ ค่าก็จะลดลงนะโอเค ก็ใช้งานได้นะครับ ตัว ซี โอ ไม่ขึ้นนะฮะ เพราะว่าอันนี้มีเฉพาะ เอช ซี เท่านั้น นะครับ แล้วก็ค่าไม่ติดลบนะครับ ค่าไม่ลอยว่างั้นเถอะนะครับ ก็โอเคนะครับ เรียบร้อยครับ ใครมีปัญหาเครื่องรุ่นนี้ก็แจ้งมานะครับ อ่าโอเค ก็ ถ่ายให้ดูก่อนนะครับ อันนี้ นะครับ ก็เครื่องยังไม่ซ่อมอีกหลายเครื่องอยู่นะครับ เต็มเลยนะครับ
และสีเหลืองแบบนี้ค่ะ อันนี้คือซาลาเปาหมู